Welcome to Sky's Plants. Wow! Wow!
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Sky Plant อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเเราจะพาเพื่อนๆนะคะมาไขข้อข้องใจนะคะ ระหว่างออมนาคเรดออมชมพู แล้วก็ออมชมพูญี่ปุ่นนะคะอ่ะมาเริ่มกันเลย ตัวที่ชอบสับสนกันมากๆเลยนะคะ ก็คือ
ออมนาคเรดแล้วก็ออมชมพูญี่ปุ่นนะคะ
บางทีเพื่อนๆอาจจะเห็นในภาพนะคะ อาจจะดูไม่ค่อยออก แต่ถ้าเราเอาแบบนี้ให้เพื่อนๆดู เห็นไหมคะ คือออมชมพูนะคะ ออมชมพูญี่ปุ่นนะคะ ส่วนด้านซ้ายมือของเพื่อนนะคะ คือออมนาคเรด เพื่อนๆเห็นความแตกต่างไหมคะ ออมนาคเรดนะคะ เขาจะมีสีเขียวๆนะคะ ตรงขอบใบ เห็นไหม แบบชัดๆเลย ถ้ามองแบบนี้เพื่อนๆรู้เลยใช่ไหมคะว่าอันไหนออมนาคเรด อันไหนออมชมพูญี่ปุ่นนะคะ ถ้าเป็นภาพแบบนี้เพื่อนๆมองได้ชัดเลย ตอนเด็กๆอะค่ะ อ่ะอย่างตัวนี้ เห็นไหมคะ ตอนเด็กๆของออมนาคเรดอะเขาก็จะออกเป็นสีเขียวค่อนข้างจะเยอะเลยนะคะ เพื่อนๆ เห็นขอบใบไหม เขียวแบบนี้เลย โตมาสักหน่อยก็ยังเขียวอยู่นะคะ เพื่อนๆ เขาจะเริ่มมาแดงก็คือใบแก่แล้วอะประมาณนี้นะ เริ่ม เริ่มแบบ ไปเอ่อพอตอนเด็กประมาณเนี้ยโตขึ้นมาก็ยังมีเขียวอยู่ สักพัก วัยรุ่นหน่อยถึงจะค่อยเป็นสีแดงนะคะอ่ะส่วนน้องออมชมพูญี่ปุ่นของเรานั้นเกิดมานะคะ คุณนายก็จะเป็นสีชมพูแบบนี้เลย อาจจะมีติดเขียวบ้าง แต่คือเขียวค่อนข้างที่จะน้อยมากอะเพื่อนๆ ถ้าเทียบกัน ออมชมพูญี่ปุ่น ออมนาคเรด แบบนี้แยกออกไหมคะ แยกออกเลยนะ ถ้าเป็นภาพประมาณนี้นะคะ เวลาจะซื้อก็สามารถดูโดยภาพรวมเพื่อนๆก็จะมองออกเลยนะคะว่าเจ้าตัวออมนาคเรดอ่ะมันจะติดสีเขียวอ่ะดูนะ เขียวตรงขอบใบค่อนข้างที่จะชัด เห็นใช่ไหมคะ เห็นว่าว่ามีเขียวเนาะ เขียวเข้มตรงขอบใบอ่ะ อ่ะ ไปดูนะ เห็นไหมคะ ส่วนเจ้าออมชมพูนั้นคะ ออมชมพูญี่ปุ่นอ่ะแทบจะไม่มีเลยนะเพื่อนๆ อ่ะ เอาออมชมพูญี่ปุ่นไปดูใกล้ๆตัวนี้ก็ออมชมพูญี่ปุ่นนะคะ อ่ะ ทีนี้ ถ้าเรามีทั้งสองตัวแล้ว แล้วเราไม่รู้ว่า เอ๊ะ เราซื้ออะไรมา จับใบดูเลยค่ะ จับใบดูเพื่อนๆจะรู้เลยว่าตัวไหนคือออมนาคเรด และตัวไหนคือออมชมพูญี่ปุ่น เพราะออมชมพูญี่ปุ่นนะคะ ใบเขาจะหนาแข็งกว่ากันเยอะเลยนะ มันจะอยู่ทรงกว่าเยอะนะคะ อื เนี่ย อันนี้คืออะไรเอ่ย ถ้าดูแบบนี้ก็ดูออกเลยเนาะ ดูใบอ่อนสิคะ อ่ะลองถามสามี สามีแบบมองไม่ออกเลย สามีคิดว่าเนี้ยอะไร
ออมชมพูญี่ปุ่น
อ่ะ เพราะอะไร
เอ่อเพราะว่ามันชมพูไม่มีขอบขอบใบมันไม่ไม่ค่อยติดสีเขียว
อ่ะ แค่นี้เองเพื่อนๆ ถ้ามันเป็นภาพประมาณนี้เพื่อนๆจะรู้เลยอะว่าอันไหนออมชมพูญี่ปุ่น อันไหนออมนาคเรดนะคะ ถ้าถ้ามันเป็นภาพประมาณนี้เพื่อนๆน่าจะมองออก ขนาดสามีไม่ไม่เคยรู้เรื่องใดๆกับพวกนี้เลยนะคะ นางก็ยังแบ่งออกแบ่งแบ่งแยกได้ เพราะฉะนั้น <laughs> เพื่อนๆดูคลิปนี้จบอะแบ่งแยกได้เลย โอเคค่ะ ต่อไปนะคะจะมาพูดถึงเจ้าออมชมพูญี่ปุ่นนะคะ กับเจ้าตัวออมชมพูธรรมดานะคะ อ่ะ อันดับแรกเลยนะคะ จับใบนะคะ ถ้าเอ่อเพื่อนๆได้เห็นน้องนางนะคะ อยู่ด้วยกันเนี่ย เพื่อนๆก็จับใบอ่ะ เพื่อนๆจะรู้เลยว่า ถ้าออมชมพูญี่ปุ่นเนี่ยใบมันจะแข็งกว่านะคะ แต่ถ้าเห็นแค่รูปภาพทำยังไงดีเอ่ย อ่ะ เอาไปใกล้ๆเลยค่ะ
เดี๋ยวทีละอันนะครับ
ทีละอันก่อนก็ได้อ่ะ ตัวนั้นคือออมชมพูญี่ปุ่นนะคะ ออมชมพูญี่ปุ่น ถ้าสังเกตดีๆ เพื่อนๆ ถ้าเอาเป็นความคำพูดที่แบบฟังง่ายที่สุด ต้องพูดว่าไงนะ เหมือนเส้นเลือดฝอย
เอ่อ เอ่อตามทั่วใบเนี่ยจะมีเป็นเส้นๆคล้ายๆเส้นเลือดฝอย
เอ่อ อ่า สามี สามีบอกว่า ถ้าใน ถ้า ถ้าจะให้สามีอธิบายอ่ะ สามีจะใช้คำพูดที่ว่าที่ใบอะค่ะ จะมีลักษณะเป็นเส้นคล้ายๆกับเส้นเลือดฝอย ในขณะที่ออมชมพูอะค่ะ เพื่อนๆจะมองไม่เห็นแบบนั้น
ไม่ชัดเท่า
ใช่ อ่ะ ต้องลองเอาไปดูใกล้ๆกันทั้งสองอันเลยนะคะ ต้องให้เราช่วยโฟกัสไหม อ่ะ เพื่อนๆเห็นไหมว่าถ้าเป็นเจ้าตัวออมชมพูญี่ปุ่นนั้นอ่ะ เพื่อนๆจะเห็นเหมือนเส้นลายมันจะเยอะกว่านะคะ ส่วนออมชมพูธรรมดา มันจะไม่ มันจะไม่เป็นแบบนั้น แต่สำหรับเราอ่ะ เราจะคิดว่าออมชมพูญี่ปุ่นอ่ะ มันจะเหมือนคนแก่อ่ะ คือเส้นมันจะเยอะอ่ะ ริ้วรอยมันจะเยอะเหมือนเราเนี่ยค่ะ <laughs> ริ้วรอยก็จะเยอะแบบนี้ก็จะเป็นออมชมพูญี่ปุ่นนะคะ ส่วนออมชมพูธรรมดาเนี่ยก็จะเป็นแบบเหมือนวัยรุ่นวัยรุ่นอยู่กำลังแบบแต่งตึงแต่งตึงอ่ะ ประมาณเนี้ย โอเค ทีนี้เราจะมาพูดสรุปรวบยอดกันนะคะ ระหว่าง ออมนาคเรด ออมชมพูญี่ปุ่น แล้วก็ออมชมพูธรรมดานะคะ อ่ะ ออมนาคเรดนะคะเพื่อนๆ ใบเขานะคะ ตั้งแต่เด็กเบบีเนี่ยเขาจะมีขอบเขียวนะคะ เห็นใช่ไหม ขยับมานิดนึงวัยรุ่นวัยวัยรุ่นหน่อยก็ยังมีขอบเขียวนะคะ ใบแก่เขานะคะ ก็ยังจะติดเขียว แต่มันยังจะเขียวเล็กๆนิดหน่อยนะคะ แต่คือสังเกตได้ แล้วใบก็จะเอ่อสีแดงเข้มนะคะ เหมือนมันเย็นไหมประมาณนั้นเนาะ
ส่วนออมชมพูญี่ปุ่นนะคะ
ใบใหม่เขานะคะก็จะเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ แล้วใบเขาก็จะแข็งกว่าทั้งเอ่อออมนาคเรดแล้วก็ออมชมพูนะคะ ถ้ามีทั้งสามตัวเพื่อนๆจับใบเพื่อนๆจะรู้เลยว่าเขาอะแข็งที่สุดนะคะ ออมชมพูญี่ปุ่น อีกอย่างคือออกมานะคะ ก็ไม่มีติดเขียวนะคะ ถึงจะเขียวก็จะเขียวแบบบางจนแทบแบบมองไม่เห็น คือมันแทบจะกลืนกันไปเลยนะคะ เขาจะไม่แบ่งแยกแบบนี้ให้เราเห็นชัดเจนว่าเออมันมีเขียวนะคะ ส่วนออมชมพูธรรมดานะคะ เพื่อนๆ ก็ตามนี้เลยนะคะ ถ้าเทียบกับออมชมพูญี่ปุ่น ออมชมพูญี่ปุ่นนะคะ จะมีเอ่อเหมือนเส้นเส้นเลือดฝอยนะคะ ถ้าเราเรียก ถ้าเรามองเปรียบเทียบเป็นอย่างนั้นนะคะ ออมชมพูญี่ปุ่นจะมีเหมือนเส้นเลือดฝอยนะคะ กระจายอยู่ทั่วเต็มใบเลย ในขณะที่ออมชมพูนะคะ ไม่มีนะคะ เขาก็จะดูแบบอ้อๆกว่าเรานะคะ อ้อๆกว่าออมชมพูญี่ปุ่น เหมือนว่าถ้ามีคนขายนะคะ ก็เอาจดจำหลักๆที่เราบอกไว้นะคะ ว่าถ้าเป็นออมนาคเรดเพื่อนๆจะเห็นเลยว่าจะมีสีเขียวนะคะ ถึงแม้เขาจะเป็นใบแก่แล้วมันก็ยังออกสีเขียวยังเห็นได้ชัดนะคะ ส่วนออมญี่ปุ่นนะคะ เขาอ่ะใบอ่อนเขาก็ยังจะเป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็ใบก็จะแข็งกว่านะคะ แล้วก็เพื่อนๆก็จะเห็นว่าเขาจะมีแบบเหมือนเอ่อเส้นเลือดหรือว่าริ้วรอยอ่ะมากมากมากเลยนะคะสำหรับออมชมพูญี่ปุ่น ส่วนออมชมพูธรรมดานะคะ ก็บางปกติทั่วไปนะคะ แล้วก็เอ่อจะไม่จะไม่มีแบบเหมือนริ้วรอยนะคะ เหมือนกับออมชมพูญี่ปุ่นนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะ จะเอาไปใช้เวลาไปช้อปปิ้งนะคะ
นี่คือเทคนิคที่เราใช้เลือกซื้อเวลาที่เราไปหาซื้อ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เจ้าตัวพวกนี้ใช่ไหมครับนี่คือเทคนิคที่เราใช้ส่วนตัวเลย
อ่ะใช่ใช่ อ่ะใช่ คือถ้าเพื่อนๆเอ่อดูคลิปนี้แล้วอะแล้วพอจะจับใน เขาเรียกว่าอะไรนะ จับเทคนิคต่างๆได้แล้วอะเวลาเพื่อนๆช้อปปิ้งออนไลน์อะ เพื่อนๆก็จะมองออกโดยที่หนึ่งไม่โดนคนขายเอ่อบอกชื่อผิดนะคะ เพราะบางครั้งคนขายเขาก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆต้นทางมาว่าอย่างนี้เขาเอามาขยายพันธุ์เขาก็บอกชื่อตามนี้ หรือต้นทางมาบอกชื่อถูกแล้ว แต่ว่าเขาเอามาขยายพันธุ์เขาก็ลืมมันไปแล้วอะว่ามันคือต้นอะไร เขาก็เห็นสีชมพู ทุกอย่างก็เรียกออมชมพูหมดเลยอย่างนี้นะคะ ค่ะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆนะคะจะได้เทคนิคดีๆนะคะ ในการเลือกซื้อต้นไม้นะคะ ว่าเพื่อนๆต้องการซื้อต้นอะไรนะคะ แล้วต้นที่เพื่อนๆสั่งมาเนี่ยเอ่อมันถูกต้องไหมชื่อถูกต้องหรือเปล่านะคะอ่ะ ต่อไปบอกเรื่องราคานะคะ แพงที่สุดคือเจ้าออมชมพูญี่ปุ่นนะคะ จะอยู่ที่ราคาประมาณ หนึ่งพัน บาทจนถึง สามพัน บาทนะคะ ที่เห็นในท้องตลาดนะตอนนี้นะคะ ส่วนออมนาคเรดนะคะ เห็นอยู่ในราคา หกร้อย นะคะ สามร้อยถึงหกร้อย บาทนะคะ ออมนาคเรด ส่วน ออมชมพูนะคะ ก็อยู่ราคา สามสี่ร้อย บาทนะคะ ถึง ห้าหกร้อยเราก็เห็นนะคะ อืม แต่แต่จะแพงก็เมื่อก็ก็ต่อเมื่อเขากลายเป็น pink fleck นะคะ เจ้าตัวนี้ก็จะสูสีกับเจ้าออมชมพูญี่ปุ่นเลยนะคะ โอเค <laughs> หวังว่าวันนี้นะคะเพื่อนๆจะได้เทคนิคต่างๆไปจากเราบ้างนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ อันนี้ลืมสวัสดี
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ